แฟนคลับ Official
ทุกคนยิงยิงยิง อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอดอันนี้รอบนี้เอาตายเลยเอาตาย โอ้ยไหวนะไหวนะทีโทรทำแทนคุณสกาย
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
ต้องไหวแล้วแหละ โอ้โห โอ้โห
ยิง
โอ้พี่ยิงดิพี่
ทำไมมันเยอะเกิน
เลย
ยิงอยู่ใจเย็นสิเฮ้ยเอ็งเป็นโจรกันจริงปะวะยิงให้มันดีๆหน่อยดิจะได้เลื่อนขั้นแล้วนะเว้ยพวกเอ็งเนี่ยเร็วๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยมาดิ
ฮะ ยิงเลยไป
ยิงยิงยิง
ส่วนมากยิงเด็กเด็กกับพี่ตบ
โอ้ยกระสุนหมด
ฮะ
ต้องยิงแรง
ระวังด้วยระวังด้วยประจำตำแหน่งของตัวเองด้วยระวังระวังอย่าเพี้ยนพลาดอย่าตายก่อน โอ้โห
ใครปาระเบิดควันจะมองไม่เห็น
เออกูปาเองแหละชิบหายเลย
ไอ้เหี้ย ไปเหี้ยเลย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยปวดหู
อุ้ยอุ้ยโอ้ยโคตรแม่นอ่ะ
ทุกคนระวังนะระวังให้ดีๆนะโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่เออ
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด อย่ายิงโดนกันเองเด้อใจเย็นๆเด้อแทนไหวนะแทน
ๆไหวพี่ไหวไหวไหวเลย
โอเคดีมากโอเคพูดหน่อยบ้างในคลิปอะ <laughs> พูดคนน้อยเลย กระสุนกระสุน
โคตรมันน่ะ
กระสุนค้างชิบหาย เออโอ้โหเจ็บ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 กูหลบก่อนกู
ระวังระวังระวัง
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
หลบก่อน มาแล้วกระสุนกูได้แล้วพวกมึง ซานักใช่ไหมเอากระสุนไม่โหลดเฮ้ย
เอา
กระสุนกระสุนโอเคมา มารอบเนี้ยมึงเจอกูแน่
โทษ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 
เฮ้ยโอ้โหกอกกูจะพังแล้วมั้งเนี่ย
ยิงเลย
ไปกาด
เฮ้ย
โหมันมีเยอะมากเลยเนี่ย
มาแล้วเว้ยเกี้ยจ่อหัวแม่ง
อันนี้ยิงตายเลยนะอย่าจับไม่ต้องจับมันนะเอาให้ตายเลย
โอ้ยโอ้ย
เอาให้ตายเอาให้ตาย
คดีร้ายแรง คดีร้ายแรงคดีร้ายแรงไอเนี่ย มันมาบุกโอ้ยมึงโอ้โหยิงซะเจ็บเลย ใครวะเนี่ย มันไม่ใช่โจรกระจอกด้วยนะเนี่ย
โอ้ยระวัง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 
โอ้พี่เอาโอ้โหมืออาชีพนะคนเนี้ย เฮ้ยเอ้ย
เมื่อกี้ว่าโหกระจอกเอาง่อยอยู่ดิ
เจ็บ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  โอ้
เฮ้ยเอ้ยใคร
บาซูก้าเข้าไป
โอ้โหมึงเล่นบาซูก้าเลยเหรอเนี่ยชิบหายแล้ว
ใช่พี่งบเยอะพี่
จ่ายค่าถนนไม่ไหวนะเนี่ย
โอ้
หายเอ้ย
กองทัพเยอะพี่กองทัพเยอะพี่
เอาดิ
มา
เฮ้ยไข่พี่
โทษช่วยหน่อยโทษช่วยหน่อยโทษช่วยหน่อย
เฮ้ยใครอะใครอะเฮ้ยใครมึงใครไอ้ไทม์ชิบหาย
เฮ้ย
ผม
มึงบอกว่าประจำตำแหน่งเดี๋ยวก็ตายเขาไม่รู้ใครเป็นใครชิบหายใส่ชุดเกราะ
ตกใจหมด
ใส่ชุดมืดๆ
เราสั่งมีคนบังตาใช่ไหมเออ
แม่งตบเบ่งแตกเลยชิบหาย ระวังด้วยระวังด้วยทุกคนระวังระวังระวังบาซูก้ายัดเข้าไป อย่ายัดเยอะนะชิบหายไม่มีตังค่าถนนด้วย
ไอ้ถามโอ้โหไอ้โทษมึงยิงขนาดนั้น
ไม่เป็นไรไม่ ใช่หน้าที่เราพี่
หน้าที่กูไงชิบหาย
โอ้โห
ใช่เหรอ
อุ้ย
โหยโม่ง
แค้นอะไรกูไปเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็น
มันโดนบาซูก้าไปขนาดนั้นมันยังรอดอยู่เหรอวะเนี่ย
ๆนั่นดิโอ้โหที่กำบังมันหนามากเลยอะของเรามีแค่นี้เองเดี๋ยวดูดิ
เกือบจะเชื่อวะ
ตายแล้ว
งอกง่อยงบเราหายไปไหนหมดเนี่ย
ขอโทษพี่ไปซื้อปืนหมดแล้วพี่
โอ้ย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 เจ็บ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 โอ้โหตกเลย
หอหอหอ
โอ้ย โอ้ยกระสุนจะหมดช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่อาทีแป๊บนึง
ได้เลยอ่ะ
อาจจะ
กระสุนหมดนานมากอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
ดีมาดีม
โอเค
อาทีอาที
โอ้ยเกือบอุ้ย
ดีมาก การเลยการทุกคนการได้การบาซูก้าไปรัวๆ
อาการเลยครับการเลยครับ
ขามึงยิงโดนกูไอ้เหี้ย
เอาให้ตาย
โอ้ย
ขอโทษ
เฮ้ยมันไม่ตายสักทีวะชิบหาย
ขอโทษ
ผม ว่าผมแล้วพี่ผมแล้ว
เอางี้ทุกคนปาระเบิดเลยปาระเบิดปาระเบิด
โอเคปาไปดิ
ปลาปลาแกน้ำตาแกน้ำตา
ปารัวๆปารัวๆมันจะได้ตายไปเลย
เชี่ยปลาใกล้ไป
วางระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยพี่เสียงเงียบแล้วนะ
ปา โอ้ยโอ้ยใครปาใส่กู เฮ้ยเอา
เอา
เฮ้ย
เสียงเงียบแล้วเฮ้ยไปอีกรอบก่อน
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงขอไปรูปนึงผ่อนไส้โอเค
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงบอกออมสินก่อนออมสินเฟรมวินฮัลโหล
ยิงซ้ำอ่ะยิงซ้ำ
ฮัลโหล
อยู่ไหม
ฮัลโหลพี่ว่าไง
ภารกิจสำเร็จแล้วเด้อปิดภารกิจได้เลยโอเคขอไปตรวจสอบศพก่อน
โอเคพี่อ๋อโอเคโอเค
จริงเหรอพี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะมาเช็คสภาพคนก่อน
เดี๋ยวขอเช็คสภาพก่อนเดี๋ยวบอกอีกทีนึง
คนอยู่พร้อมไหมโอ้ย
อุ้ย
ว่าลืมดูจอโอ้
ดูกล้องดูกล้องไงดูกล้อง
มึงจะเล่นนี่ทำไมกูมึนตามเลยเนี่ยชิบหายแล้วเอาละ
โอ
โอ้ย้
ยใครเล่นอะไร
ใครเล่นโอ้โห มึนโอ้โห
ระเบิดแก๊สทำไมตั้งนานไม่ใช้
เมื่อกี้แกน้ำตามาอยู่แถวเนี้ยขอโทษปลาผิด
นี่มันระเบิดแก๊สหรือระเบิดบินใบวะเนี่ย
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนแกน้ำตา
โอ้โหเยิ้ม
ชิบหายละ ชิบหายละ
มึงปาเสมันสิมาปาเสพวกเดียวกันทำไมวะเนี่ย
แป๊บนึงนะ ไอออมสินเฟรมวินนนท์รอข้างในก่อนเด้อแป๊บนึงตอนนี้กำลังตรวจสอบ
รีบเข้ามารีบเข้ามารีบเข้ามา
แต่ตอนนี้ตาลายมาก
เขามองอะไรไม่เห็นแล้ว
เร็ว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 รีบวิ่งมาก่อนรีบวิ่งมาก่อน
โอ้ออกไปจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูศพก็ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายกูจะหลับโอ้ย
เอาช่างศพมันก่อนพี่
หน้ามืด
เดี๋ยวมองไม่เห็นทางอยู่ตรงไหนกัน
โอ้นั่งก่อนนั่งก่อนกูหน้ามืดละกูนั่งก่อน
น้ำน้ำน้ำไหมน้ำน้ำ
ขอน้ำ
กูจะตายกับใครเนี่ยจะตายกับใครเนี่ย
โอ้ โอ้โหทำไมโลกมันทำไมตัวลอยโอ้ยทำไมตัวกูลอยได้วะเฮ้ย
โอ้ย
มีน้ำเนี่ยพี่
เฮ้ย
โอ้ยยังไม่หายเหรอ
โอ้โอ้น้ำโอ้ทำไม
โอ้ย
อ่อน
มันลอยได้วะเนี่ยโอ้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห
อารมณ์นึกถึงตอนรอดอเลย
รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าตึกก่อนนะพี่
เดี๋ยวค่อยไปดูศพก่อนก็ได้ไปนี่ก่อนเข้าก่อนโอ้ย
โอ้ย
สูดอากาศสูดแอร์ก่อนเริ่มหายดีขึ้นแล้วเริ่มหายดีขึ้นแล้ว
อ๋อเฮ้ย สวัสดี สนใจปืนไหม
ออมสินเฟรมเป็นไงบ้าง ตรงหน้าที่ตรงนี้เป็นไงบ้าง
โอเคพี่
โอเคเนาะ
พี่โอเคป่ะ
ไม่โอเคตอนนี้ใครแม่งปาระเบิดอะไรไม่รู้เนี่ยระเบิดแก๊สเนี่ย
อ๋อ เอา
ตากูลายตามเลยเนี่ย
เฮ้ยโจรไอ้เหี้ยโจร
เฮ้ยโจด
เฮ้ย
ผมเปล่านะ
อ๋อตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
ไม่ใช่
อ๋อโทษพี่ผมมัน
โอเค เริ่มหายแล้วโอเคเดี๋ยวพี่ไปตรวจสอบศพก่อนแล้วเดี๋ยวพี่วอไปอีกทีนึงไปทุกคนมา
โอเคพี่ ได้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 
โอ้ยใครมันเล่นแล้วเนี่ยตากูจะลายอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ จะอ้วก
พี่สกายตัวใหญ่ขึ้นเลยเนี่ย อ๋อไม่ใช่นี่รถ
เอ้าทามมึงยืนอึ้งอะไรล่ะ
<laughs> เดี๋ยวใจเย็น
ฮะ
อะไรของมึงเนี่ยกู
เมาอยู่หรือเปล่า
<laughs> ตกเหม่งแตกเอ้ยโอเคศพแรกตาย ศพที่สอง
โห
ตายแล้ว ตายยังวะนั่นอะ
โอ้ยโอ้ย
มันตายยังอะ
โหเริ่มมึนแล้วพี่
โอ้ยติด
ยิงซ้ำก่อนดีกว่า โอเคตายแล้วแหละ
โอ้โห
ศพที่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
มีใครมาลง
ดูศพที่ห้า
ตายแล้ว
ผมด้วยน่ะ
ศพที่ห้า
ดูศพที่ห้าสิ
ละเอียดเลยพี่
โอเคตายหมดแล้ว
น่าจะโดนเต็มๆเลยเป็นหลุมขนาดนี้
โอเคเคลียร์หมดแล้วศพเคลียร์หมดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยฮัลโหล test test ได้ยินไหมออมสินวินใครบ้าง
ไม่
ฮัลโหลพี่ได้ยินพี่
นนท์ โอเค
ฮัลโหล
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วภารกิจเรียบร้อยแล้วอย่าให้หน่วยสวัสดิ์เขามาจัดการเรื่องศพเอาเองภารกิจ
โอเคพี่โอเค โอเคโอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวเข้าไป โอ้ยตอนนี้กูยังมึนอยู่เลยเนี่ยโอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกู
หน้ากากกันแก๊สใช้งานได้ครับ
โลกมืด โอ้โหนี่มึงใส่ใบเข้าไปด้วยปะเนี่ยเนี่ยเด็ดมึงแอบเด็ดไปใช่ไหมเนี่ยหายไปเลยเนี่ย
มึงมี
อ๋อนิดนิดหน่อย
ใบที่กูปลูกไว้เนี่ย
ต้องใช่แน่ๆเลย
ครับนิดหน่อยนิดหน่อยเอ้ยเปล่าเปล่า
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้รู้สึกเดินช้า
ขอนั่งพักก่อนหน้ามืดอ๋อออมสินพี่ขอน้ำหน่อย <laughs> ขอน้ำหน่อย
เอาน้ำเหรอพี่ได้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 แป๊บนะ
เฟรมขอขนมปังด้วย <laughs> ไม่ไหวแล้วให้พวกพี่หน่อยไม่ไหวแล้วตาลายโอ้โหจะว่าไปเชิงเทียนกูก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ๆโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไม่ใช่เชิงเทียนสิหลอดไฟ
ไรฟอร์ดแล้วป่ะพี่
โอ้ย อะแท้ ไมโครโฟน
นั่นไง
โมโมโอ้โห
อาจารย์
ยากไปนิดหนึ่ง
เฮ้ยเริ่มโอเคเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเอานนท์ มึงไม่ใส่ชุดเครื่องแบบมาล่ะชิบหาย
อ้าวพี่
อ่ะพี่ดีมน้ำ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 
โอ้น้ำ
โอ้ผมลืมพี่วันนี้
ขนมปังขอบใจมากเฟรมเอ้า
น้ำด้วยครับน้ำด้วยครับ
ผมได้เสื้อมาแล้วผมก็ลืมไว้ที่บ้านเนี่ย
ขนมปัง โอ้ยค่อยหายขึ้นหน่อยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเรื่องจะบอกเด้อโอเค
เอา
เดี๋ยวขึ้นไปตามวินก่อนไปทุกคนขึ้นไปตามวินกัน
โอเคโอเค
จอเชียพัง
ฝากที่เหลือด้วยขอนั่งพักก่อน
โอเคไอ้วินมันอยู่ไหนวิน
เฮ้ยมึงเข้าดิมึงเข้าดิเฮ้ยมึงเข้าดิเฮ้ยเข้าดิเฮ้ย
มึง
เฮ้ยเข้าดิโอ้ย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 เดี๋ยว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 อะไรอะไรโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ เขาข้างนอกเขาลบกันมึงนั่งเล่นเกมไป
กันเลย
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ชุด
ลงมาข้างล่าง
ทำไมอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
มีเรื่องจะบอก
โอ้โหชุดมันมาเป็นกันดั้มเลยพี่
นั่งนั่งนั่งทุกคนมานั่งทุกคนมานั่งเร็วๆสิทุกคนมานั่ง
โอ้อะไรดี
เดี๋ยวขอเก็บของก่อน แป๊บหนึ่งสักครู่นะทุกคนรอแป๊บรอแป๊บ โอเค กูเตรียมจะไปแล้ว ไม่อยู่แล้วที่นี่
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนวะ
ไม่บอกเดี๋ยวรออธิบายให้ฟังอีกทีนึง
เฮ้ยว้าวสุดยอดไปเลยว้าว
ยัง
เออ
ไอ้จันเอ้ย
โอเค
ตบไปเลย
อ่ะอะไรนะพี่
แป๊บนึงนะเก็บของไม่พอว่ะไปเก็บของตรงไหนต่อได้มั้งเนี่ย
โหพี่
โอเคตรงนี้
ยัง
ยังไม่ทันเล่าใจเย็นๆ โอเค
เล่าไม่ดีนะพี่เดี๋ยวเมา
โอ้ น่าจะเมาแล้วแหละพี่
ไอ้มุกกูนนท์
คนที่เคยมาอยู่ตรงเนี้ยเตรียมเก็บของเลยไปเก็บของเลยเร็วๆ
โอเค
ฮะ
อืม
อะไรวะเรื่องอะไรอ่ะ
งงอะสิงง เดี๋ยวก็รู้เองนะอย่าอธิบายอีกทีนึง
เรา
ไม่ใช่ possible
แล้วมึงมาเก็บของอะไรในห้องกูออกไป
เอาหาย
โทษที
โอเคทุกคนมีไม่มีใครบาดเจ็บเนาะโอเครูปไม่ใช่แล้ว
พี่
อะไรเรียกอะไรนักหนาเนี่ย โอเค
ผมนิ้วหัก
ไปนั่งไปนั่งมึงไม่ได้ออกไปรบนี่ไปนั่ง
อ๋อเหรออ๋อ
ทุกคน
พี่เก็บของใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเอาคอมบริษัทแป๊บนึงไป
มึงเอาของบริษัทด้วยพี่
เอาทุกคนไปนั่งรอก่อน
เนี่ย คอมสถานี
เอาคุณสกายเอาชุดเกราะออกก็ได้เพราะเราไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว
เอาเหรอ
เอ้า
น่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังใจเย็นๆใจเย็นๆนี่มันไรฟอนนี่วะวิน
หลอดไฟ
มึงเอาคอมอะไรไปเนี่ยเร็วๆออมสินทำอะไรกันเนี่ย
ฮะ เอามาแล้วพี่เอามาแล้วขอเก้าอี้ก่อนนึง
มึงทำอะไรกันสามคนเนี่ย
อ่ะ อ่ากำลังยก
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นพี่มัน
ก็ไม่ได้หมาย
กำลังยกของอยู่พี่
พี่ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไหม ก็ถามเฉยๆว่าทำ
เออก็บอกพี่ไง
คิดอะไรเนี่ยเราคิดลามกจุกเปรตโอ้ไม่ไหวเลยใช่ไหมพี่ทีม
เอาเร็ว
พี่เองหรือเปล่าหนูยังไม่ได้บอกเลยคิดอะไรอ่ะ
มึงดูคุณสกายนี่สะพายกระเป๋าเตรียมกลับบ้านแล้วเนี่ย
เรียบร้อยเลยอะ
โอเค
เอาในคลิปพี่ลืมเปล่า
ทุกคนฮะเอานี่มันไม่ใช่เบนเทนชิบหาย
อ๋อโทษพี่
เออมันตายแล้วนี่ เอ้ยยังฮะไม่ใช่
ฮะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ฮะ
อ๋อมันเกิดไม่ใช่ไม่ใช่ Happy Birth ไม่ใช่โอเคเอ้ามึงจะไปนั่งทำไมอ่ะออกมาสิจะไป
ยังอยู่
เออ
อยู่แล้วเนี่ย
เออย่างทำไมเนี่ยผมสิน
โอ้โห
นนท์ไม่ใช่มึงไปมึงยังอยู่ต่อ
ก็อยากนั่งอ่ะหนู
หัวส้มนั่งไปหัวส้ม
ไปนั่งไปนั่ง
โอเคนอนละ
มีตั้งหลายส้ม
อ๋อพี่ผมรู้แล้วอันนี้คือเรากำลังจะไปพักร้อนกันใช่ปะ
ไม่โอเคทุกคนก็ เดี๋ยวสี่คนนี้ที่เคยเป็นโจรมาก่อนพรุ่งนายได้เป็นตำรวจแล้วแหละ
เย่
ฮะ
แล้วก็
ตบมือ
น่าจะเท่ายศเท่ากับเฟรมอยู่กับเฟรมกับนนท์ไปละกันเพราะว่าพวกพี่ก็เลิกเป็นตำรวจเรียบร้อยแล้ว นะ
เอา
บ๊ายบาย
อ้าว
เพราะอะไร
อ่ะ
อ้าว
พี่
ไปไหนอะพี่
ใช่ ต้องไปทำอย่างอื่นต่อมี
โอ้ว่า
ผมเย่ผมได้ยึดสถานีนี้แล้ว
แผนที่จะทำการต่อ ฮะเดี๋ยว
ครับเปล่าเปล่าเปล่า
มึงต้องดูแลที่นี่สิเนี่ยห้องต่อกูให้มึงเป็นห้องต่อที่นี่เลยนะเนี่ย
อุ้ยโอเคพี่มา
นั่นแหละก็ไม่น่ามีอะไรแล้วลืมใครไหมจะได้ไปแล้ว
ประเทศนี้จะล่มจมเมื่อ
เอ้ย
เอเหมือน
มีผมอยู่ เอ้ยไม่ใช่
คนหายไป
ก็ไปเก้าเก้าบอยนัดหายไปไหน
คนหายไป
อ้อลืมเลยวอแป๊บหนึ่งวอไปก่อน
เออ
วอ
อุ้ยคอมสวยเนี่ยเอากลับบ้านดีกว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮะฮะ what ฮะ
เอออยู่ไหนแล้วเพื่อนอยู่ไหนแล้ว
ฮัลโหล อยู่ตรงนี้ละอยู่ที่ละ
โอเคเดี๋ยวตามไปรอตรงนั้นก่อนเด้อโอเคแค่นี้แหละ
อ่า
โอเค
พี่ก้าวทำอะไรอยู่พี่
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วย
อะ
โอเคโอเคนี่มาเร็วเร็วเร็ว
นั่นมันเล่นเกมกันแน่เลยโอเคมาทุกคนก็เดี๋ยวจะไปแล้วเด้อ ก็มีอะไรก็ทักมาได้ตลอดนะมีอะไรโทรมาได้ตลอดโอเคไหมที่ทำทดแทน
แล้ว
ครับ
เฟรมนนท์
พวกไอ้พวกโจรไม่ป่ะ
สวัสดีครับพี่เอ้ยอือหือ
โอ้ยพี่
ไปละบ๊ายบาย
โชคดีพี่ขับรถตกหลุมพี่
เจมพี่ดีมบ๊ายบายพี่บ๊ายบายพี่ดีม
ฮะ ไม่ออมสินก็ไปด้วย
เออ
อ๋อ
กัน
อ๋อเหรอ
มึงก็ปลดแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้ว
เนี่ยพวกพี่สี่คนไม่ใช่สี่คนดิ5 6 คน7 8 คนเนี่ยปลดเรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย ไม่อยู่แล้ว
แล้วคือพวกผมต้องดูแลแทนเหรอพี่
อาริกาโต
ใช่ก็เฟรมก็อยู่ call center พวกเองก็เนี่ยแหละคอยรับแจ้งเหตุเอาละกันไปแล้วนะบ๊ายบายมาส่งด้วยก็ได้
โอ้
ขอให้โชคดี
สวัสดีครับพี่
โชคดีโชคดี
ไม่น่าเลยพี่ดี
เอาสิ่งกุญแจรถอยู่ไหน
กระสุนหมด
ส่งเท่าไหร่
กระสุนหมดกระสุนหมดน้ำมันหมด
ลงสิ
นี่นี่นี่ ปั๊มอยู่นู่น
เติมน้ำมันให้หน่อยเด็กๆ
ไม่น่าเลยพี่ดีม
กูยังไม่ตายแต่กูก็จะไปแล้ว
พี่ดีมเจอกันนะพี่บ๊ายบาย
เอาเหรอ
โชคดีโชคดี
บ๊ายบายครับ
เจอกัน
โอ้
อ๋อเหนื่อยจังเลย
ไปซะแล้ว
ขอให้โชคดีดีม
โอเคเต็มแล้ว
บ๊ายบายทุกคนครับเจอกันอีกทีนะครับ
โอเคเจอกันคุณสกาย บ๊ายบาย
ไป
โชคดีครับ
ไปซะแล้ว คุณสกายไปเป็นเบนเทนซะแล้ว อ้าวเฮ้ยลุกสิไปแล้วเด้อทุกคน
น้ำมันเต็มแล้วพี่
เออขอรถเดียวพี่
ขับรถไปดี
เจอกันครับ
เกียร์หนึ่งพี่เกียร์
มาดีนะครับ
บ๊ายบายนะพี่
หนึ่ง
บ๊ายบายเกียร์หนึ่งกึ่งเนี่ย
ไปแล้วไม่ต้องกลับไปหลับไม่ต้องตื่น
เกียร์สอง
แล้วคุณตลอดไปครับพี่
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์ ไปเถอะพี่มาจุ๊บจุ๊บไม่ต้องกินแล้วมั้ง
เกียร์เป็นหู้
กูไปได้
ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำ ฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการ เธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจ เธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ
รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหน